สวัสดีครับเราอยู่กับมาครับ อี พี สาม เย่เย่เย่ เย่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 
โอเคมา
ตึง ตึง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 
มาครับสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน Minecraft อี พี หนึ่งนะครับ มาเล่นเติมพี่ออฟดีกว่า
ตึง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 
อี พี ที่หนึ่ง เฮ้ย ออกมาแล้ว เฮ้ยสวยอะ
เจอเฮ้ย
เอาป้าป้าป้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนไปดูห้องนอนดิ
ฮะ
ห้องที่ขยายออกมาใหม่อ่ะ เพื่อนลองดูหน้าบ้านดิ ห้องที่อยู่ข้างบนหัวห้องฟาร์มอ่ะ
นี่หน้าบ้าน
นั่นแหละ ไปห้องนั้นดิ มันคือห้อง พี่
เฮ้ยพี่อับดู
เพื่อนไปเห็น
พี่อับพี่อับ เย่
เพื่อนไปเห็นเพื่อนก็รู้เองมันคือห้องอะไร
เอานี่ห้องหนู
ไม่ใช่ ห้องเก็บของ บนนี้ไง
อุ้ยเอ้าเข้าไม่ได้พี่อ๊อฟ
เอ้า จะวาง จะวางพอดีเลย
เนี่ยมันเข้าไม่ได้
ไปตัดไม้มา
ต้องทุบตรงนี้นะ อย่างนั้นมันจะเข้าไม่ได้
เออ เออนั่นแหละ
ไหนห้องนอน สามคนเลยเหรอว้าสวยอ่ะหนูขอนอนกลางเออ
พี่นอนกลางมาหรอก
ไม่มีไม้อ่ะ
เพื่อน ไปคราฟบันไดมาเยอะๆเลย
บันไดโอเค
แล้วก็ไปตัดไม้มาด้วย
โอเค เรื่องแบบนี้โคตรยาก
ตึง ตึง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  ตึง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 
โย่
ขึ้นยังไงยังไงดี
ตัดไม้แป๊บ ปึ๊บ
ต้องตะโกนพูดใช่ไหมนะ
ไหนตัด ไม่งั้นไม่ได้ยินนะพี่ครับ
อืม
มือตัด Classic Action น่ะ อี พี สองอะ แล้วก็วงเล็บรวม
ของพี่อีพีสามแล้วเนี่ย
Classic Action น่ะ
เอา
โอ้โย วันหนึ่งไหม
อู้
นั่ง
ไม่
โย่อยู่กับน้องปันนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค
พี่ฆ่าแกะกับวัวไปหมดหรอ
หล่อทำไมอะ
เรื่องของคนไม่ใช่เรื่องของคน
เรื่องของคนไม่ใช่เรื่องของคน
เป็นยังไงวะ ไม่รู้
ไม่น่าจะงั้นมองไม่เห็น
เอ้า
มืดเลย
เอ้า
อะ ขาได้โต๊ะ
เรื่องของคนไม่ใช่เรื่องของค
ตัดแป๊บ เจ็ดแปดแค่นี้โอเค
น
มาตัดไม้ต่อ
โอ้โห พวกมันก็ทืบกระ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 ทืบ กระทืบ ทืบแม่งทืบแม่งทืบแม่งทืบทืบแม่ง
น้ำได้
ทืบแม่ง
ได้มาแล้ว
เพื่อนตัดไม้ตรงไอ้นี่ดิตัดต้นไม้อะ
ก็ตัดอยู่นี่ไง
ตรงไอ้เนี่ยตรงแม่น้ำอะ มันตัดไปแล้วเหรอ ดึง ดึงดึงดึง
แจ็คกินน้ำหน่อยแล้วกัน
ปีอย่างนี้
จะเพิ่ม ยัด อ้าวลงได้
นี่พี่จะวางตรงนี้นะวางขั้นมันจะได้สวยงามขึ้น ทำไมบ้านมันดูเหลี่ยมๆเกินไปวะ
สวย
บ้านดูเหลี่ยมๆ
ถ้าโอ๊คถ้าโอ๊คมีโทรศัพท์จริงๆอ่ะนะ
บ้านมันดูเหี่ยมๆ
รู้เลยอ่ะ นี่ ถ้ารู้ว่าโอ๊คจะซื้อโทรศัพท์นี่รีบหาเพชรเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
สองเม็ดพอ
อ๋อ
อะไรเหรอ
เปล่า
โอ้ซื้อโทรศัพท์ก็ได้สองเม็ดเลยอ่ะ
อะไร
อะไร ซื้อโทรศัพท์ได้สองเม็ด
อะไรของเปรม
อะไรสองเม็ด
อะไรซื้อโทรศัพท์ได้สองเม็ดอะไร
คืออะไรสองเม็ด ไม่รู้
น่าเพื่อนตัดต้นไม้ใหญ่นั้นเลยน่ะ
นี่เหรอ
อืมตัดไปเลย
ตัดทำไมอ่ะ
ของเดียวไม่หมดตาย
มานั่งก่อน
เฮ้ย
โอเค
ไอเขาอย่าพูด
แต่
นี่ ดิดิ
บ้านไม่สวยเลย
ไม่สวยแล้วแต่
เออไม่สวย
อยู่ได้ก็พอ
เออใช่
เออ
ใช่
ไหนปันลองสร้างให้พี่ดูดิ
เออว่าปันจะสร้างสวยแค่ไหนอ่ะ
ปันบอกเฮ้ยไม้มันต้องหาจากไหนวะ โถ ปันยังเล่นไม่
ไม่หาตรงฟ้า อืม ฟ้ามีด้วยเหรอ ไม่ เฮ้ย อุ้ย บักตก ต้นไม้เลย อุตส่าห์สร้าง
อย่ามายุ่ง
ต้องห้าล้านปีนะครับ
ได้ตั้งโต๊ะ
นี่นะครับบ้านบ้านที่พี่ออฟสร้างพวกเราไม่ไม่ได้ช่วยสร้างอะไรเลยนะครับ
พี่สร้างคนเดียวล้วนๆเลย จบ
แต่บางอันผมก็ช่วยสร้างนะครับ
อะไรกันวะ
ช่วยหาไม้ครับ
อาร์มอาร์มด้วยนะครับ
ได้แล้ว
เอ อาร์ เค ครับ เอ อาร์ เคหลับ
A R K R R R
เอ อาร์ เค หลับแล้วนะครับ
ใช่
แล้ว จบโรงเรียนสอบยัง
ยัง
สอบเมื่อไหร่
สอบพรุ่งนี้
สอบกี่วันสองวัน
ใช่
สอบแล้วปิดเลยนะ
ใช่
แล้วไอ้เพชรยังอยู่บ้านมึงไหม
อยู่
อยู่แล้วบอกกับแม่ไหม
บอกว่า
บอกว่าย่าไม่เอาแล้วนะเพชรไม่ต้องมาแล้ว โพสต์ด่าไว้มึงอ่านบ้างไหม
ไม่ได้อ่านเลย
โพสต์ด่ากันเนี่ยเขาอ่านกันทุกคนเขา เขาโมโหกันทุกคนด่า
พี่อ๊อฟหนูได้บ้านใหม่แล้ว
ฮะ ไหนบ้านใหม่ไหน ไหนบ้านใหม่
นี่
อะไรอ่ะ
บนต้นไม้
เฮ้ยอยู่นู่นไปเลยไม่ต้องมาอยู่นี่ละ
<laughs> ล้อเล่น
นึกว่าจะอยู่บ้านบนต้นไม้
เอ้ยตั้งว่าต้นไม้สำรองไว้ดิ
พูด แถวนี้
ตัดหมดแน่พี่อ๊อฟ
ตัดหมดแน่หรือเปล่า หมดแน่หรือเปล่าหมดแน่หรือเปล่า เพื่อนระวัง โอ้กำลังจะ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 
อุ้ย เฮ้ยไปนอนกัน
เป็นไงครับท่านผู้ชมมีฟองน้ำอยู่ข้างบนขวาด้วยนะครับ
ในฟองน้ำ
หลอดนั้นไง
อ๋อนึกว่าฟองน้ำที่มันเป็นเอาไว้ดูดน้ำ
เฮ้ยปานปานดูแอบดูพี่ออฟอยู่เหรอ
พี่ให้ปั่นดู
เออเนาะ
สตันเลยทีเดียวนะครับผม
นี่ถึงกับหลับยาวมานอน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 
กับไก่หลับปลา
ไก่ละป่า
ว่าเป็นดูดูอะไรอ่ะ
มาหนูขอนอนนี้
เพื่อนคอยดูอะไรเนี่ย อ่ะ
อ้าวเหรอ
เออ เซเว่นอีเลเว่น
อ้าวพี่เอิร์ธไม่นอนกลางเหรอ โอเคนอนกลางก็ได้ โอเคตื่นแล้ว ได้
เพื่อนไปล่อวัวดิ
ประตูใส่หน้า
มีวีดอยู่ มีวีดอยู่
วิท
สวีท ไม่ จี ที เอ ภาคเกียนเกียน
จี ที เอ
ท่าน
เกียน พี่เว็บ
เว็บ
วี วี เอฟ เว็บคุง
วีเอฟ เว็บ
วี วี เอฟ เว็บคุงครับ
ทีวี
อ้าว พี่ออฟมันมาเลยอ่ะ กำลังเปิดประตู เอาไว้ไหนอะ เอาไว้ไหนอะพี่อ๊อฟ
ฮะ
บัว
วัวอะไร
บัวตั้งหนึ่งตัว
ขุดหลุมสิ
ลืมเลย
ตรงนั้นแหละ
โอเค
โอ้ยลมเย็นยังเลย นี่คือลมแห่งสันติภาพ
โอ๊กดู
ปล่อยไหม สงสารเด็กตาดำๆแล้ว
ตาขาว
ดำดำดิ
วัววัว
ดาดีดาดีดาดีดา ดีดา
อ๋อ เฮ้ยอย่าไปสิ
เพื่อนเห็น
เออไก่ลงไป
ที่ คราฟโต๊ะคราฟไหม
เอาไก่เอาวัวลงไป ฮะ
ที่โต๊ะคราฟอะ
เห็น
เราใช้ไม้แค่สี่บล็อกใช่ป่ะมันจะมีพวกเลื่อยมาให้แต่ทำไมเราต้องใช้ไม้ต้อง แต่เวลาเราจะคราฟแค่อาวุธอันหนึ่งใช้ stick ใช้ไม้อะ อืม
อะไรคือเลื่อยอ่ะ
หา
พี่อ๊อฟดูดิ เราจะไปสู้กับบอสนะ
นี่ ไม่สตันเลยขอเปลี่ยนทิศแป๊บสตัน
คืออะไร ไปแล้ว สตันคือโอกาสไง
หื
เย้พี่เตอร์ได้ทำงานเซเว่นแล้ว
เพื่อนบอกไม่มีใครกวนสักที จะได้ไม่มีใครกวนสักที รู้เลยทำไมเพื่อนถึงเย่
ตัดผมมาใหม่ด้วยดูดิออฟ
อ้า
เพื่อน กำลังจะมาพูด ระวังระวัง ระวังอาเบะอาเบะตึกตึก
หมดระวังไว้ระวังไว้
เราไม่ให้อาเบะดู
เนี่ยพี่อ๊อฟกระไดแบบนี้เหรอสิบอัน
นะ อะไรกระไดสิบอัน
ก็กระไดที่พี่อ๊อฟให้หนูครับ ไอ้
อ้าวครับพี่บอกตอนไหนวะ
กระได เอากระไดมา ให้กับ
อ๋อ
ครับกระไดมาให้หนู
กระไดแบบไอ้นี่ดิทางขึ้นน่ะ ไม่ใช่กระไดแบบนั้นโน
ให้ให้
แมวแล้วแมว เกรงใจเกรงใจ เอาใส่หีบไปถ้าไม่เอา อ่ะเพื่อนพี่ให้ไม้มีไม้ติดตัวมา ไม้แบบยังไม่แปรรูปสามสิบสองอัน โอ๊กวูด
ดู
นะเพื่อน
ว่า ว่า
ไม่ได้วะ
ไหนแหละไหน ว่า เฮ้ย พระหลุด สองนาทีแล้ว
อะไร
ไหนพระหลุด ไหนโอ๊ตไหนพระหลุด ไม่ใช่ไม่พระดูหน่อย
ให้แล้ว
กี่นาทีแล้ว เฮ้ยพระหลุดหายไปไหนเนี่ย
สิบสองนาที
เจ๊โอ๊ต โอ้โหห่างกันมั้ง กี่วิเอง กระจายแบบสีขาวหรือว่าสีน้ำตาล
สีน้ำตาล
เจ๊ เจ๊
เออ วางอยู่นั่นแหละ ทำอย่างกับไม่เคยเห็นพระหลุด
ละ
เอะ
ได้ได้สามสามอัน
กวนอยู่นั่นแหละ
สามสามอัน
ให้ไปต้องสามสิบสองอันได้แค่สามอันเอง
สามสาม
อ๋อสามอัน
ได้แล้วเจ็ดเจ็ดเจ็ดอ้าว
เอาเพื่อนพี่ให้เจ็ด
น้อย
ขี้นะไม่ใช่ไม้ ต่อไปก็วางกระจก
สาม
จ้า เพื่อนลองมายืนริมกระจกแบบนี้ดิ ก็มีฟองน้ำขึ้นเหมือนกันนะ
เฮ้ยลองลองยืนทางฝ่ายนี่ดิ
มันไม่มีออกซิเจนไง
เราเราติดกระจกมากเกินไปหายใจไม่ออก
อาจจะเป็นการผิดพลาด
แล้วเราติดกระจกเกินไป อันนี้เหรอ หายใจไม่ออก
เหมือนเอาหน้ามุดเข้าไปอ่ะ
โอ้ยอีกหยดเดียว
ตัดมาอีก
อ้อ
ตัดไม้มาอีก
แจ้ โอ้
ตัดไม้มาอีก
ต้องมาเทียน
เยอะๆเลยอ่ะบันไดอ่ะตรงนี้ก็ได้ให้ได้บันไดมาเยอะๆ